ดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในฉาก
อย่าลืมมาชม MV นะคะ เพลง If ท่าของ HAPPYTAIL ด้วยนะคะ
พวกเราพยายามอย่างมากในการทำเวลาและทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด
ก็ได้ถ่ายทำ MV กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะชวนให้ทุกๆคนน่ะมาดู MV ของพวกเราด้วยนะคะ รอบนี้พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเหมือนเดิมเลยค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะปล่อยแล้วค่ะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ รับชมรับฟังกันนะคะ เพราะพวกเราเนี่ยตั้งใจกันมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ เป็น MV ตัวแรกในชีวิตหนูด้วย ฝากด้วยนะคะ
มาดูกันเยอะๆนะ รอดูนะ เราตั้งใจกันมากจริงๆนะ
อยากให้มาดูนะ หนูอินคาที่สุดแล้วบอกเลย
เมมใหม่น่ารักมากเลย บอกเลยว่า MV นี้สุดยอดไปเลย
มันเหมือนใจไงอะมันไม่ได้จำกัดขนาดนั้นแต่ว่ากำลังดูว่าอันไหนมันจะดู smooth ที่สุด